สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนทำแกงเลียงกุ้งสดนะคะ กินแล้วดีต่อสุขภาพแข็งแรงนะคะ วัตถุดิบค่ะ ใบแมงลัก ข้าวโพดอ่อนค่ะ บวบลายค่ะ จะปอกเปลือกหรือไม่ปอกก็ได้นะจ๊ะ ฟักทองหั่นค่ะ เครื่องปรุงส่วนผสมนะคะ ตามนี้เลยจ้ะ สามารถจดได้ใต้คลิปเช่นเดิมนะคะ อันดับแรกเตรียมเครื่องแกงค่ะ เราจะทำการโขลกเครื่องแกงก่อนนะคะ พริกไทยค่ะ โขลกพริกไทยให้ละเอียดเลยนะจ๊ะ เมื่อพริกไทยเริ่มละเอียดแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราจะใส่กระชายลงไปค่ะ โขลกกระชายต่อ ให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ เมื่อเริ่มเข้ากันดีแล้วนะ เราก็ใส่กะปิลงไปด้วยนะคะ จากนั้นตามด้วยหอมแดงจ้ะ โขลกส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ จนหอมแดงละเอียดดีนะคะ ช่วงนี้ก็ฝึกแขนนะคะ กล้ามเนื้อ เติมกุ้งสดค่ะ เราทำแกงเลียงกุ้งสดก็ใส่กุ้งสดลงไปโขลกผสมกับเครื่องแกงในขั้นตอนนี้ด้วยนะคะ แต่ถ้าเราทำแกงเลียงใส่ปลานะคะ ใส่เนื้อปลา เราก็สามารถต้มเนื้อปลาแล้วนำมาใส่โขลกในขั้นตอนนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้น้ำแกงมีความข้นนะคะ โขลกต่อไปเรื่อยๆ จนละเอียดเข้ากันดีทั้งหมดนะคะ เราก็จะทำการพักเครื่องแกงที่เราทำการโขลกนี้ไว้ก่อนนะคะ ตั้งหม้อนะคะ เติมน้ำสะอาดลงไป1ถ้วยครึ่ง ถ้าชอบน้ำน้อยก็1ถ้วยพอนะคะ เราจะตั้งน้ำจนเดือดนะคะ ปิดฝานะคะ เพื่อเร่งให้การเดือดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เปิดฝามาก็น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็จะทำการใส่เครื่องแกงที่เราได้ทำการโขลกพักไว้นะคะ ในขั้นตอนนี้ลงไป จากนั้นปิดฝานะคะ เพื่อเร่งให้เกิดความร้อนมากยิ่งขึ้น เปิดฝา จะเห็นว่าน้ำกับเครื่องแกงเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่ผักที่เราชอบลงไปค่ะ ข้าวโพดอ่อน ตามด้วยฟักทองค่ะ ผักที่เราใส่นี้จะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่เราชอบนะคะ ใส่ลงไปเลย แต่สิ่งสำคัญเลยแกงเลียงจะต้องใส่ใบแมงลักนะคะ แล้วก็เครื่องแกงนะคะ ปิดฝานะคะ เพื่อจะได้เร่งการสุกให้เร็วขึ้น เปิดฝาออกมานะคะ เราก็จะเห็นว่าผักที่เราใส่นั้นก็เริ่มที่จะเปลี่ยนสีแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะสังเกตว่ามันจะมีฟองขึ้นมานะคะ ตามขอบของหม้อนะคะ เราก็ต้องขยันในเรื่องของการตักฟองออกนะคะ ในขั้นตอนนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงได้เลยนะคะ น้ำปลาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ เราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าฟักทองกับข้าวโพดอ่อนจะเริ่มเป็นสีใสๆนะคะ เราก็สังเกตได้นะคะ เช็คดูได้ ถ้าสุกจะเป็นสีใสนะคะ หมั่นตักฟองออกเป็นระยะระยะเลยนะคะ เมื่อทั้งสองอย่างเริ่มสุกแล้วใส่บวบลงไปค่ะ บวบลายจะปอกเปลือกหรือไม่ปอกก็ได้นะคะ แต่อันนี้ชอบปอกเปลือกก็ปอกได้นะคะ แล้วแต่เราเลย เราก็จะต้มบวบนี้นะคะ ให้สุก โดยสังเกตจากสีให้ใสเหมือนเดิมนะคะ ต้มต่อไปเลยเรื่อยๆ จนกว่าบวบจะเป็นสีใสนะคะ หมั่นตักฟองออกนะคะ เป็นระยะ เมื่อสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งสดลงไปค่ะ กุ้งเราใส่ลงไปแล้วเราจะไม่คนนะคะ เพราะจะทำให้เหม็นคาวนะคะ ถ้าเราคน เราใส่กุ้งสดนะคะ ตักดูได้ค่ะว่ากุ้งสดหรือยัง ถ้าสุกแล้วเราก็เปิดไฟแรง ปิดไฟแล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แกงเลียงกุ้งสด อร่อยเด็ดแน่นอนค่ะ ต้านโควิดได้ด้วยนะจ๊ะ ลองทำดูค่ะ